ลิงเหรอลูก เจี๊ยกเจี๊ยก ลิงลิงเอ้ยลิง ลิงเรามาร้องเจี๊ยกเจี๊ยก อย่ากินช้อนลูกอย่ากินช้อนเดี๋ยวมันแทงคอนะ no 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 มันแทงคอนะ พี่พลอยออกลูกออกออก ดูน้องเพชรกินโอ้โหน้องเพชรกินเนี่ยโอ้น่าอร่อย เออแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปื้อนเปื้อนเปื้อนไม่ต้องป้อนน้อง <laughs> ไม่ต้องป้อนน้องไม่เอา ไม่ต้องป้อน <laughs> เดี๋ยวกินเอง <laughs> เดี๋ยวกินเอง <laughs> อ่ะเดี๋ยวกินเองเดี๋ยวกินเอง <laughs> no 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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะไม่เอา ไม่เอาน้องพี่บอยไม่เอาน้องไม่เอา <laughs> จะเต้นอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
พลอย
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยนะ เพชรอร่อยไหม
อืมพอจะอ้วนกินม้าตั้งแต่ไหน แกให้ยายหน่อยดิ
ไปบอกโต
เอา
ไปบอกโตเด้อ
ให้แกะเพชรแกะให้ยายเพชร พี่พลอยไม่แกะให้ยาย
โอ้ยลาทันทีน้ำตับคุณ
เอาไหม ให้ยาว เอาให้
มาซิมังอ่ะ
อันนี้แต่จิ้มได้น่ะ มันซุปไปไปมันมันเหนียวก็เรียกกิน ซุปไปไปตอนนี้กินได้อยู่
มบูต่อ
ไม่ อยาก
มีไก่กันเด้อ
เจ้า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 ปอดไปไหน บอก ตลอด
เจ็บเหรอ
มีไก่กันไหม
กันกันตัวนี้มันเขียวคืนน้ำมันแล้วก็โก้หวานนี้เนาะ
รอหอยิก
เออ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  เออนวดให้ยาเออ
ก็แตนอยู่ในบ้านน่ะแตนอยู่ในห้องน่ะ แตนยังไม่ไปหรอกแตนยังรอ
เอาศอกใส่ศอกใส่ย่าเร็ว
เอาศอกศอก
เอาศอกใส่ให้ย่าเร็ว
ศอกใส่ยา ศอกมาให้ศอก
ชื่อท้องหนาวเนาะ
เจ็บดีแล้วเนาะ
อยู่นี่เองแตนเนี่ย
โอ้ดูศอก
ศอก
ลงเมื่อโตเลยหวัน
ไปไปนวดนวดให้ย่าก่อนนวดให้ย่าก่อนเร็วนวดให้ย่าก่อนแล้วยา
ขี้พุงย่านี่
เอานวดนวดให้ย่าเร็วนวดให้ย่าเร็วช่วยหมอนวดเร็ว ช่วยยายน้อยเร็ว นี่มาช่วยยายน้อยนวดตรงนี้เร็วหนูนวดตรงนี้เร็ว
ไม่
ไม่เอา
ห้องเสียงคนคนป่วยห้อง มันจะไม่ไหวแล้วย่าว่า ยายว่า
ลงหมดตัวแล้วบาดนี้
หนักดิ ผู้ใดทาแป้งให้ก็เป็นสั่น
ใครทาแป้งให้
เออค่ะ
ขาใคร
อ่ะยืนขึ้นก่อน
ขาใครลูก
ขาใคร